นั่นมันหีใหญ่ส่วนเจ้าน่ะมันหีเล็กเจ้าสู้ข้าไม่ได้ดอกถึงหีหนูจะเล็กแต่มันก็ซี่ได้เหมือนกันนะคะเจ้าอย่าพูดหีเจ้าเล็กเดี๋ยวโดนผู้ชายแหย่เดี๋ยวก็ร้องโอดโอยตรงนั้นน่ะแหละ <laughs> นี่ป้าคะหนูหนูจะหีเล็กเล็กหนูมีนมอันใหญ่ๆนะคะหยุดเดี๋ยวนะไม่ต้องพูดหีเจ้านี่น้อยนะจะไปสู้หีใหญ่ๆของข้าได้ยังไงกันล่ะ <laughs> ลูกยังเป็นเหล็กอยู่นะอ๋ออีกอย่างหีแกก็เล็ก <laughs> จะไปสู้ฉันได้ยังไงนะอ้อยดูหน้าฉันสิสวยจะตายตาฉันก็สวยแม่คะอย่าดูถูกหนูนะคะถึงหีหนูจะเล็กหนูก็ซี่ได้เหมือนกันนะคะลูกซี่ได้อยู่ลูกแต่ว่าหีมันเล็กซี่ไปซี่มามันก็เจ็บไม่เหมือนแม่แม่คะรออยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ โอ๊ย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 อะไรของเขาเนี่ย แม่คะนั่งลงค่ะแม่แป๊บนึงนะคะหนูเอาหวีมาให้ค่ะนี่ค่ะแม่หวีผมให้หนูหน่อยค่ะหนูอยากหวีผมหวีทำไมล่ะลูกหนูอยากหวีค่ะเพราะว่ามันยาวเกินไปเนี่ยหนูขี้เกียจ อีแสนแม่คะเวลาแม่หวีหมอยหนูหวีหมอยหนูมันจะเรืองแสงได้ค่ะแม่คะหนูดีใจที่สุดค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกคันหีค่ะพอแล้วลูกคันก็คันลูกคันก็ไปเกาสิ แม่น่ะปวดหัวกับลูกจริงๆแม่คะคืนนี้หนูขอไปหาผู้ชายได้ไหมคะแม่เพราะว่าหนูคันหีอ่ะ ดูท่าจะไม่ได้แล้วล่ะ นะคะแม่หนูขอไปสักคืนได้ไหมคะแม่หนูคันหีค่ะแม่หนูไปแค่คืนเดียวเองนะคะแม่ ไม่ได้จ้ะลูกเพราะลูกต้องไปเรียนหนังสือลูกจะไปเที่ยวหาผู้ชายไปอมควยผู้ชายมันไม่ได้นะลูกลูกเป็นผู้หญิงลูกเข้าใจไหม ฝันดีนะคะเด็กดื้ออ๋อ